โอ้โหครับ วันนี้ตะเวนทั่วกรุงเทพไปเนี่ย นะ อันนี้พามาดู พาซิโอตรงกาญจนาภิเษก นะครับ เขาก็เริ่ม ออก เปิดบูธออกบูธกันละนะครับ หลังจากที่เป็นลานกว้างๆนะ เริ่มมีสินค้ามาเปิดบูธออกบูธกันนะ ช่วงนี้ไม่น่าแพงอะนะ โซฟาสวยจังเลย นะครับเสื้อสวยเนาะ นะครับพาซิโอกาญจนานะมาเดินกันดูนะ แต่ว่าพอดีผมไป9 โมง 10 โมงอ่ะมันก็เลยแบบ ยังมีปิดๆอยู่บ้างนะครับมันก็เลย นี่เดินไปดูชาบูนางในนะ <coughs> ก็โอเคอยู่นะชาบูนางใน แต่ว่าช่วงเปิดมานี้ยังไม่ไปไหนเลยแต่ว่าร้านเขาเปิดอยู่นะ แต่ว่าเขาให้สำหรับคนตรวจ ATK อะไรยังไงเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ไม่ได้คุยกับเขาเหมือนกันแต่ว่าร้านเขาเปิดอยู่ นะครับ อยู่ด้านในนะตีน้อยจะอยู่ด้านนอก นะครับ ก็อยากกินเหมือนกันช่วงนี้ นี่พาแคมรี่ออกมา test รถหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ค่อยเอามา test เลยก็ขับวันนี้ขับทั้งวันเลยเนี่ยแคมรี่ นะครับขับมาประมาณ100 โลได้อะนะครับขับไปนู่นไปนี่ไปบนคลองด้วยนี่มาบนคลองครับ ไม่ได้มานานพอดี มาซื้อมือถือตัวนี้ iPhone 12 ราคาลงแล้วนะรู้เปล่า ราคาลงมา 4-5 พันอะนะครับจาก 30,000 กว่าเหลือเท่าไหร่259แล้วอะนะครับ แล้วของไม่มีด้วยนะโทรไปเช็ค ตามศูนย์ต่างๆไม่มีแต่ว่าถ้าศูนย์ใหญ่ๆน่าจะมีพวกไอคอนสยามเนี่ย น่าจะยังมีนะเดี๋ยวลองโทรไปถามแล้วกันนี่ในเมืองคลองนี่เมืองคลองชั้น3นะครับ โล่งเชียวนี่ชั้น4ชั้น4ก็คึกคักหน่อยนะครับมี มือถือเปิดหลายร้านเลยนะเปิดเยอะมากเขาปรับปรุงที่ผมยังไม่เคยมาตอนที่เขาปรับเลยนะอันนี้ถ่ายวันนี้เลยนะครับ ก็มาซื้อมือถือให้ ลูกพี่หน่อย นะครับก็ดูคึกคักนะ ที่จอดรถก็ จอดไปชั่วโมงนึงไม่เสียตังค์ หรือว่าเขาเห็นว่าเราขับแคมรี่มาไม่รู้นะ <laughs> เลยไม่เก็บตังค์นะครับแต่รถสวยเนาะรถขับดีมันขับขึ้นทางด่วนมา 20-30 โลได้นะ ก็ดีก็ขับได้ปกตินะครับรถโอเคอยู่ นะครับนี่มาละ ซื้อ iPhone 12 สีดำหายากมาก นะครับ หายากมาก แวะดูซัมซุงนิดนึง 50,000 กว่าบาท ราคาแรงจัง <laughs> นะครับอันนี้ถ่ายด้วย vivo นะ vivo V21 5G นะ ตัวละ 12,000 ครับกล้องใช้ได้นะกล้องไม่ค่อยสั่นนะกล้องมีระบบกันสั่นด้วยนะรู้สึกนี่ Flip 5 Flip 3 5G 30,000 กว่าบาท <laughs> ไม่ไหว นะครับผมรีวิวมือถือก็คงใช้ตัวประมาณนี้ครับ แล้วถูกไว้เดี๋ยวซื้อหน่อย พี่ลงมาชั้น2ครับชั้น2เงียบมากเลยสงสารบำรุงคลองนะครับแต่จริงๆไม่ต้องสงสารเขาหรอกเขารวย <laughs> นะครับ เขารวยอยู่แล้วนะสงสารตัวเองดีกว่า เดี๋ยวผมขอเงียบนะเงียบหน่อย ชั้น2เงียบมากเลยอะไม่รู้โซนอื่นเปิดหรือเปล่านะแต่ผมไอ้ที่ผมขึ้นลิฟต์ลงมานี่มันเปิดอยู่หน่อยนึง ชั้น1เรียบร้อยเลยครับชั้น1นี่ แต่คือมันก็คงค่อยๆกลับมาเปิดอะฮะนะฮะ ผมว่ามันก็คงค่อยๆกลับมาเปิดแหละนะครับค่อยๆเปิดขึ้นมาละ นะครับ เห็นไหม ไม่ได้เดินครบทุกโซนนะเดินแวบๆแวบๆหน่อย นะครับ ก็ขับรถเอามือถือมาส่งให้ ลูกพี่ครับก็แวะ Rest Area นะครับ Rest Area นะครับ รถเยอะคนมากินข้าวนะคงยังไม่มี meeting นะช่วงเนี้ย นะครับศุกร์เสาร์ มี meeting ก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขา เคอร์ฟิวกันอยู่ เขาน่าจะมา meet กัน ชานเมืองนะอย่างคราวที่แล้วไป ร้านใช่ไหมร้านคาเฟ่แถวริมคลองอะ ก็เจอ meeting อยู่เหมือนกัน นะครับ ก็คงจัด meet กลุ่มเล็กๆนอกกรุงเทพ นี่ก็จอดซื้อข้าวกินกันนะคงไม่มีอะไร ร้านพวกนี้อยู่นอกโซนนะคงเปิดได้นะคงไม่ได้ปิดช่วงเคอร์ฟิวนะ คงเปิดกินข้าวปกติแต่ผมไม่ได้เดินลงไปเหมือนกันนะ เอาถ่ายในรถให้ดูเฉยๆนี่แคมรี่เห็นไหม ยังอยู่ในแคมรี่นะครับขับได้แอร์เย็นปกตินะขายอยู่ 69,000 เองอะโคตรถูก นะครับขับเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ มาซื้อกันได้ยางก็ไปเปลี่ยน ยางสวยๆมีดอกมาให้ครบทุกล้อแล้วนะครับ เปลี่ยนไป2ล้อ แล้วก็สูบลมขับลองขับดูขับดีอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่คือแคมรี่สีฟ้าที่ผมลงขายไว้ 69,000 นะ ขับดีอยู่ครับขับดีอยู่ นะครับ Rest Area ก็ร้านเปิดเกือบทุกร้านเลยนะ แต่รู้สึกไอ้ซ้ายมือนี่ไอ้ Amazon จะปิดแล้ว นะครับ น่าจะปิด หรือว่าเขากำลังเคลียร์ร้านไม่รู้นะ ไอ้กำลังเคลียร์ร้านใหม่เปิดใหม่นะครับ อันนี้ก็มาส่ง มือถือให้ลูกพี่เรียบร้อยนะครับอยู่แถว Impact เมืองทอง ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศ Impact กันนิดนึงเมืองทองกันนิดนึงนะครับไม่ได้ลงไปครับเพราะว่ายังมีโรงพยาบาลสนามอยู่ใช่ไหมยังไม่ปิดใช่ไหมเราก็ ถ่ายด้านเดินขับรถถ่าย ทั่วไปแล้วกันนะ นะครับ ก็คงธุรกิจก็คงเริ่มเปิดขึ้นมาครับคงเริ่มเปิด หลังจากที่ปิดไปหลาย2 เดือน3 เดือนนะคงเริ่มเปิดขึ้นมา เริ่มฟื้นขึ้นมานะ ช่วงกลางวันก็รถไม่เยอะมากนะครับ ไม่ได้ลงไปกินนะครับ <laughs> นะครับรถถ่ายเฉยๆ ครับในนี้ก็ธุรกิจก็ เปิดค่อนข้างเยอะนะโซนที่เคย ปิดไปนะเปิดทางออกติวานนท์นะครับ เดี๋ยวก็ขับผ่านให้ดูกันนี่ Impact นะครับ ไม่ได้เข้าไปวนดูนะครับ <laughs> ถ่ายแค่นี้นะ <laughs> ก็โล่งๆครับไม่มีอะไรนี่ช่วงบ่ายๆนะครับ เขาก็คงกำลังฟื้น สภาพขึ้นมานะครับ ห้างนี้ไม่รู้เปิดเปล่าแต่รถมีจอดอยู่นะ คงเปิดแหละ นะครับ ร้านอาหารน่ากินเยอะนะเดี๋ยวเหตุการณ์ปกติเดี๋ยวจะมารีวิวเมืองทองให้ ชมกันเมืองทองน่าจะมีรีวิวประมาณวันเลยนะ ร้านเยอะมากที่นี่ร้านไหนจะเป็นไอ้ตรงไอ้ ตลาดนัดอะไรอีกนะมี 2-3 จุดนะครับแล้วก็โซนหน้ามหาลัยนี่ก็ร้านอร่อยเพียบเลย หน้ามหาลัยสุโขทัยนะ แล้วก็โซน Impact ก็มีร้านอาหารเยอะตอนนั้นมีตลาดนัดด้วยนะ ตลาดนัดใหญ่มากด้วยเปิดเสาร์อาทิตย์ นะครับ ไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่เปล่า ร้านอาหารเพียบเลยเห็นไหม นะครับคนอยู่เยอะในนี้คนอยู่เยอะ นี่เป็นทางออกติวานนท์เห็นไหมร้านอาหารก็เปิดเยอะมากนะครับ เปิดเต็มโซนเลยอะจนถึงเกือบทางออกเลยอะนะครับ ตรงทางออกก็มีศูนย์โตโยต้าอยู่ นะครับสักขวามือนี่มีบุฟเฟ่ด้วยนะบุฟเฟ่อร่อยไม่รู้ปิดไปยัง ตอนนี้บุฟเฟ่ที่เป็น แซลมอนนี่ ร่วงกันเป็นแถวเลยปิดเป็นแถวเลย นะร้านค้าเยอะเยอะแยะเลยนะ ซ้ายขวา ทางออกติวานนท์นะอันนี้ ก็ถ่ายในรถนะครับไม่ได้ลงมารีวิวนะ ถ่ายแต่ในรถนะแต่คงไม่มีอะไรนะตอนนี้ นะครับก็เดี๋ยวว่างๆจะมาถ้าเกิดการปกติแล้วคน ป่วยไม่มีแล้วจะมารีวิวกันใหม่ นะครับเจอกันคลิปหน้า